ม้า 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 โอเคไหมม้าเป็นยังไงบ้าง เจ็บตรงไหนถลอกตรงไหนไหมม้า
บอส ม้า ม้าไม่ได้เป็นอะไรมากหรอกลูก แค่เป็นลมนะ แล้วบอสล่ะ จะเอายังไงลูก
เอายังไงอะไรม้า ม้าพูดเรื่องอะไรอ่ะ
บอสหยุดเถอะนะลูก มาคุยกับเด็กคนนั้นแล้ว มารู้เรื่องทุกอย่าง เราอย่าไปยุ่งกับครอบครัวเขาเลยนะลูกนะ มาขอได้ไหมลูก
ก็ได้มา บอสจะหยุด
โอ้โห ดอกแรกยังขนาดนี้ ดอกที่สองจะขนาดไหนเนี่ย
พี่เอิร์ธคะ คือลินมีเรื่องจะบอก
นี่ หนูลินเป็นอะไรหรือเปล่าจ๊ะ เครียดอะไรอีกหรือเปล่า ปรึกษาพี่ได้นะ
คือ ลินอยากจบเรื่องนี้แล้วอะค่ะ
อะไรกันลูก นี่เราลงเรือลำเดียวกันแล้วนะ แล้วอีกอย่างอะเราต้องทำให้อีบอสอะ มันเจ็บจนถึงที่สุด นึกถึงสิ่งที่มันทำกับพวกเราไว้สิลูก
พอเถอะลิน อย่าไปฟังมันเลย
นี่มันอะไร
พอเถอะมันเกินไปแล้ว ผู้หญิงคนนั้นอะเกือบเป็นลมตายกลางซูเปอร์มาร์เก็ตอะ ลินยังบอกเลยไม่ใช่หรอว่ากลัวไม่เอาแล้วอะ
นี่ เชื่อพี่สิ แรกๆก็เป็นอย่างนี้ทุกคนแหละ เขาไม่เป็นอะไรหรอก แค่ความดันขึ้นน่ะ
อ้าวพูดอย่างนี้ได้ไงอะ ถ้าเป็นอะไรขึ้นมาจริงๆอะ ลินจะรับผิดชอบไหวเหรอ อีหมอเนี่ยจะรับผิดชอบให้เราจริงเหรอลิน
นี่ นี่แกอย่ามาหยาบคายกับฉันนะ แกกล้าเรียกใครว่าอีหมอ ฮะอีเด็กบ้า
เห็นแล้วใช่ไหมมันเป็นคนไงอ่ะ ไปกลับเถอะ
โอ๊ยเดี๋ยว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  คือพี่เนี่ย ต้องขอบคุณน้องๆทั้งสองคนมากเลยนะจ๊ะ เออ หนูริน คือ หนูรินรอดูแผนการตอนต่อไปของพี่ได้เลยนะจ๊ะ พี่รับรอง
พี่วิน
บอสจะเอาอะไรอีกอ่ะ
บอสอยากให้พี่วินพาบอสไปหาหมอเอิร์ธ บอสอยากไปขอโทษเขาอะ คือตอนนี้บอสรู้แล้วว่าใครคือคนที่ส่ง message มาปั่นหัวบอส
ใครล่ะ
คือเขาเป็นเด็กผู้หญิงคนหนึ่งที่เกลียดบอสมาก เพราะว่าเขาเข้าใจผิด
เข้าใจผิด หรือบอสไปทำอะไรให้เขาเจ็บช้ำกันแน่
เอาเถอะพี่วิน แต่กับเรื่องหมอเอิร์ธอะ บอสขอนะ พี่วินพาบอสไปหาเขาเถอะนะ จะให้บอสไปกราบกรานอ้อนวอนยังไงเขาก็ได้อะ ขอแค่ให้พี่วินได้กลับไปทำงานกับเขาเหมือนเดิมอะนะพี่วิน ขอร้องเลยนะพี่วิน กลับไปเอาชีวิตของพี่วินคืนมา จะให้บอสทำอะไรบอสทำทุกอย่าง บอสขอร้อง
พร้อมยังพี่ เอ้า มีมาอีกคนเหรอ ไม่เห็นบอกกันเลย
เอ้ามาอีกคนเหรอ เร็วๆนะ มีป๊อปปะ
นี่ไง ชีวิตที่พี่ต้องการ บอสรับได้ไหมล่ะ
วันนี้สวยจัง
หรอ
เฮ้ยลิน ดูนี่ดิ
มึงเองเหรอ ได้ มึงไม่จบใช่ปะ
ฮัลโหล เฮ้ยบอสอื้อหือนี่ แกเป็นอะไรนักหนาเนี่ยฮะ หายหน้าหายตาไปเลยนะเนี่ย ฮะ
เออ ขอโทษ ฉันแค่อยากอยู่คนเดียว คิดโน่นคิดนี่ไปเรื่อย
ได้ อะไร นี่ แกจะคิดอะไรนักหนาจ๊ะ ฮะ อีบอส
หลายเรื่องอะ เรื่องอาจารย์วุฒิ เรื่องพี่วิน
นี่ แกไม่ได้เข้าโลกโซเชียลเลยใช่ไหมสองสามวันที่ผ่านมาเนี่ย
ทำไมอ่ะ มีอะไรหรอ
เออไม่ไม่มีอะไรหรอกนี่ คือวันนี้เนี่ยมันมีสัมมนา เออคลาสเนี้ยถ้าเกิดแกไม่เข้าเนี่ยแกจะเรียนไม่จบ ฉันเนี่ยก็เลยมาหาแกไง มาตามแกกลับไปเรียน โอเค ยังจะเล่นโทรศัพท์อีกนี้อีบอสไป ลุกขึ้นมาไป แต่งตัวไปอาบน้ำนี่ขอบอกวันนี้นี่นกไม่ได้นะจ๊ะเพราะว่าผู้เยอะมาก มีแต่คนหล่อๆเลิศๆฉันไม่อยากจะลำ
สัง ขอบคุณด้วย ขอบคุณมากที่แกมา ฉันไม่เหลือใครแล้ว
อ้าวหมอเอิร์ธ
พี่วันโอเคหรือเปล่า เอิร์ธเห็นปิดมือถืออะ
ไม่มีอะไร พี่พยายามจะทำงาน
พี่วันไม่เป็นไรใช่ไหม
หืม
เอ่อ เรื่องในเด็กดีน่ะ ไม่เป็นไรนะพี่วัน เรื่องในเน็ตอะมาวันนี้ พรุ่งนี้มันก็ไป เอยว่าเดี๋ยวคนเขาก็ลืม
ส่วนตัวพี่อ่ะมันไม่เป็นไรหรอก พี่เป็นห่วงก็แต่ลูกสาว เรื่องเนี้ยแกยิ่งเซนซิทีฟอยู่
นั่นสิเนาะ แกยังเด็กอยู่ด้วยอ่ะ นี่ถ้าพี่วันไม่ไหวอ่ะ พี่วันบอกเอิร์ธได้เลยนะ
ขอบใจมากนะเอิร์ธพี่โอเค ไม่ต้องเป็นห่วงเลยค่ะ
งั้นถ้ายังไงอ่ะ พี่วันมีอะไรบอกเอิร์ธได้นะ
อืม งั้นเดี๋ยวพี่ทำงานต่อนะ
โอเค
ขอบใจจ้ะ
ทำไมพ่อรักอีตุ๊ดนี่นักหนา
พอได้แล้วน้อง เลิกตอแหลได้แล้ว
ฉันเป็นคนตั้งกระทู้เองแหละ
พี่สัง